ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go เฮ้ยวันนี้เบื่อเบื่อครับคนดู ผมก็ขับเรือเล่นครับ ไม่ใช่ละ เอาละครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ผมเองครับ KINGNONKD แล้วก็อยู่กับน้องเตอร์เนาะอยู่เกมผมเหมือนเดิมครับ Master PIrate นะสำหรับในวันนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะแยะมากมายแล้วเกือบทุกคลิปว่าพี่ครับ สอนทำเกียร์3หน่อยนะครับผม เกียร์3นี้นะครับผมก็คือกด V ค้างเนาะนี่ แล้วก็นี่อันนี้คือเกียร์3นะคุณดูเห็นไหมอย่างเท่นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนทำเกียร์3เลยนะครับว่าเกียร์3ทำยังไงนะครับผมแล้วก็ rate drop เนี่ยนะครับบอกเลยว่ามันก็ยากพอสมควรเนาะเพราะว่าผมพูดตรงนะ ผลระดับอย่างเงี้ยแล้วก็ คือ skill ของไอ้ผลยางอะมันโหดมากนะคนดูดูดิแล้วก็แรงมากด้วยเนาะเตอร์เนาะ ผลยางอะเอาจริงๆเลยคือมันเป็นผลระดับกระจอกอะแต่ว่าถ้าเกิดได้เกียร์3ไปคือโหดนะครับผมโอเค ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และฝากกด subscribe อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งด้วยคลิปหน้าผมทำการมาสุ่มผลนะครับตามล่าหาผลสีดำนะผมบอกเลยว่ายากมากๆนะครับร้านมารุช็อปร้านเติม Robux ราคาถูกและกด gamepass และยังมีบริการขาย ID Anime Vanguards ราคาโคตรถูกโคตรโหด มีของพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ผมแนะนำเลยนะครับผมมารุช็อป มาเตอร์ก่อนอื่นเลยครับ อย่างแรกเลยทุกคนต้องเตรียมผลยางก่อนใช่ไหมเตอร์
ถูกแล้วครับต้องมีผล
ถูกแล้วครับ ใช่แล้วป่ะเดี๋ยวเราเอาเรือใหญ่ไปอ่ะบางคนบอกว่าถามมาเยอะจริง ๆ นะว่าเรื่องไอ้เก็บผลเนี่ยฟรีเนี่ย ทุกคนเนี่ยกดอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเก็บของอะข้างในเนี่ยนะครับ คืออันเนี้ยต้องเติม game pass นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยเก็บผลน่ะมาเก็บผลบนเรือของคุณเลยนะ ตรงนี้ครับเนี่ยเก็บผลไว้ตรงนี้ได้นะครับ ผมในเรือนี้ได้นะโอเค ประมาณกี่ผลไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าเก็บได้ กี่ผลนะ
สามสาม
3ผลแล้วก็มันเก็บได้เรื่อยๆใช่ไหม3ผลนั้นอะ หรือว่าได้แค่3เลย3ลูก
เลยสามลูก
ผลซ้ำกันสามลูกเหมือนเดิม
โอเค มาเดี๋ยวเราไปเกาะนะครับผมอย่างแรกเลยนะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยไปเกาะ
ปัน
Edit Lobby นะ ตรงนี้เลยนะ Edit Lobby นะครับผมนี่ mark ไว้เลย นี่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ไม่ไกลไม่ไกล ขับเรือนี้ไปก็ได้นะครับผม อุ้ย ไปเอ้ยทำไมมัน ping ยังวะ เซิร์ฟ ping ยังวะฮะขนาดสิงคโปร์นะเนี่ย โอเค
อืม
เดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะ ADS Lobby เลยเนาะคุณดู มาคุณผู้ชมครับผม มาเกาะ ADS Lobby นะครับ ทุกคนเนี่ยจะเห็นนะครับผมก็คือ ไหนนะ บ้านไหนบ้านหลังไหนนะที่ทำที่ตัวพี่อยู่ตรงไหน อ่ะบ้านหลังนี้เนาะ ใช่เหรออยู่หลังนี้เหรออ๋อนี่ไงอยู่ข้างบนนี้นะครับ
ขึ้นไป
นี่เลยนะครับก็คือเป็นตัวที่ทำเกียร์2และเกียร์3ถูกไหม
ถูก
ก็คือเขาเนี่ยต้องการสมุดตัวของผมเองเนี่ยต้องการสมุดครับ สมุดเนี่ยมันจะมี2ขั้นก็คือจะมีสมุดเกียร์2กับเกียร์3อันนี้คือเกียร์3นะครับเนี่ยผมมีอยู่3อันเนาะ3ชิ้นแล้วก็เตอร์ยังไม่มีเกียร์3ใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้เตอร์มีเกียร์3ให้ดูนะคุณดูแต่ว่าไอ้สมุดเกียร์3เนี่ยมัน
ไม่มี
drop ยากมากๆนะครับ อย่างแรกเลยเนาะเกียร์2มันจะ drop ด้านของมอนตัวไหน
เกียร์สองจะ drop จากบูโน่
บูโน่ไม่ใช่ตัวนี้นะคนดูไม่ใช่ตัวนี้นะคนละตัวนะบูโน่เนี่ยมันจะเกิดเป็นเขาเรียกเป็นผลประตูใช่ไหมตัวบูโน่เนี่ย
ดู
มันจะเป็นผลประตูนะคนดูเดี๋ยวลองฆ่าตัวนี้ดู
ตัวผม
เดี๋ยวเราใช้เกียร์3เลยนะครับ มันนี่เกียร์2นะคนดูโอเคใช้เกียร์2ก็ได้ ตีนไปนะครับถ้ามันเกิดเนี่ยมันจะเกิดนะคนดูข้างบนเลย นี่อันนี้ไม่เกิดนะครับ แต่ถ้ามันเกิดเนี่ยมันจะเป็นบูโน่จะเป็นใช้ผลประตูแล้วกันตัวที่มันใช้ผลประตูเนี่ยมันจะเกิดตรงไหนน้อง ก็คือเกิด
ข้างบน
ข้างบนใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนเราตีเสร็จมันจะวาร์ปลงมาหาเราเลย
มันจะ warp มาหาเราเลยนะมันจะเป็นตัวประตูคนดูจะ drop เกียร์2นะครับส่วนไอตัวผลเสือที่เป็นตัวเสือเลยใช่ไหมน้อง
ถูก
จะ drop เกียร์ 3
มันเป็นตัว อ่า
อะไรนะน้อง
ใช่ใช่
มันก็คือต้องตีวอร์ดัมก่อนใช่ไหม อะไรมันชื่ออะไรนะเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้
งั้นน
สเปนดัมสเปนดัมนะครับผมต้องตีตัวนี้ก่อนถึงมันจะเกิดนั่นเองนะครับคนดูเนี่ยแหละครับมันคือความยากตรงนี้นะครับผมก็คือมันต้องรออีกรอให้เจ้าตัวนี้เกิดแล้วเราต้องไปตีตัวนี้เพื่อที่จะให้ตัวข้างบนเกิดนั่นเองนะครับ นี่แหละครับบางคนบอกว่ามันได้ยากผมพูดตรงมันก็ยากจริงๆแหละนะครับแต่ก็ทุกคนก็ต้องมีความพยายามนะผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดมัน drop มาแล้วเนี่ยสมุดเกียร์2เกียร์3เนี่ยก็คือทำแบบเดียวกันเลยใช่ไหมน้องเตอร์
ำใช่พี่ต้องเอาไปคุยกับ
เดี๋ยวให้เตอร์จับสมุดไปเลยอันนี้คือสมุดเกียร์3นะครับ
เดียวกัน
โอเคเดี๋ยวให้เตอร์ไปแล้วกันเพราะเตอร์เป็น tester ของผมเองนะครับ เกมผมด้วยเดี๋ยวผมจะจับไปด้วย เพราะว่าอันนี้ผมน่าจะได้จากการเสกนะ เดี๋ยวผมลองดูดิว่าผมคุยกันมันจะได้ไหมนี่เห็นไหมเกียร์3นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะคุยกับมันอีกรอบนะครับโอเคเมื่อกี้ผมกดผิด
ถ้าเป็นฝั่งมารีนมาทำมันจะเป็นอีกข้อความหนึ่ง
นี่ไงนี่ไง ก็คือใช้500,000เนาะแล้วก็200 ruby ด้วยใช่ไหมคือมันต้องใช้ ruby พวกนี้ด้วยใช่ปะ
ใช่
เนี่ยก็กดโอเคไปนะครับคือผมมีอยู่แล้วนะเนี่ยเห็นไหมคนดูมันก็จะประมาณนี้นะครับผมในการทำเกียร์3เนาะมันง่ายไหมผมว่ามันง่ายแหละขั้นตอนมันง่ายครับแต่การ drop แบบมันยากแค่นั้นเองนะครับผม ก็คุณคนดูจำให้ได้นะตัวผลประตูเนี่ยนะครับผมเป็นมอนผลประตูเนี่ยจะ drop เกียร์2ส่วนไอตัวเสือเนี่ยครับจะ drop เกียร์3แค่นี้เลยแล้วก็มาคุยกับตัวผม นะครับแล้วมันก็จะใช้ของด้วยนะเกียร์2ก็ใช้ประมาณเท่าไหร่น้อง
เกียร์สองจำไม่ได้แล้ว
และเองเอายังไงเกียร์3เนี่ยลองทำดิ มาคนดูครับเตอร์ได้แล้วนะก็เมื่อกี้ ติดขัดด้วยนะอ่ะลองใช้สิ กดค้างกดค้างนะอ่ะกดค้างอ่ะเห็นไหมคนดูนี่เรียบร้อยได้เกียร์3แล้วนะ เกียร์3นะครับเวลาเปิดอ่ะกดค้างนะครับกดค้างไว้ก่อนให้มันอย่างเงี้ยให้มันเหมือนเป่ามืออ่ะคนดูเงี้ยคือเกียร์3ละคนดูนี่ได้ละ skill เกียร์3นะครับเตอร์ลองใช้ดู นี่ อย่างเท่นะครับผมคนดู นี่ประมาณนี้เลยขอทุบหัวหนึ่งที skill B บุ้ม โอ้โหอย่างเท่อะไอ้น้องลองใช้กับพี่ดิ เราจะเห็นแบบด้านของแอนิเมชันด้วยนะอย่างเท่เลยนะคนดูประมาณนี้สำหรับ เกียร์3เนาะคนดูครับทำก็ขั้นตอนง่ายๆครับ แต่ว่าการ drop นี้ดวงล้วนๆนะครับผมยากอยู่นะครับผมบอกไปเลยว่ายากอยู่
เนี่ย
โอเคประมาณนี้ครับสำหรับเกียร์2เนาะ โอเคเตอร์เดี๋ยวเราลองเข้าเซิร์ฟปกติไปทักทายคนไหมด้วยเกียร์3
กันเลยอะ
ได้เลยน้องชายมาคุณผู้ชมครับผมเข้าเซิร์ฟมาผมเจอนูเปอร์ครับ ไอ้นูปมันกำลังฟาร์มอยู่นะผมทับ TP ไปหามันเลยนูเปอร์โอเค ฮัลโหลไอ้น้อง สวัสดีครับนูเปอร์ เจ้าอ้วน สวัสดี
ได้ยินเหรอวะ
ได้ยิ
ได้ยินเสียงเกย์ไหม
นครับเฮียทำอะไรอยู่เนี่ย
อัดคลิปอยู่ไง
อัดอยู่ไหมเนี่ยอัดอยู่ไหมเนี่ย
อัดอยู่ไงอัดอยู่
ฉันก็อัดอยู่ฉันก็อัดเหมือนกันฉันต้องสอนเกียร์3ฉันสอนเกียร์ 3
ไปเลยเนี่ย
<laughs> โอเค
ไปเลย
โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปกันนะ
ได้
โอเคครับรักนะอ้วนจุ๊บจุ๊บ <laughs> เกเรจัดเลยว่ะคุณผู้ชมนูมันทำคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมก็ทำนะ เดี๋ยวผมจะทำตั้งแต่เลเวล1เลยผมจะฟาร์มให้ทุกคนดูไว้บางคนบอกพี่ครับฟาร์มยากผมว่ามันไม่ยากขึ้นเนาะเตอร์มันฟาร์มง่ายขึ้นด้วยนะ
ใช่ง่ายขึ้น
คือทุกคนน่ะรับ
แล้ว
quest ใช่ไหมเนี่ยคนดูรับ quest ไปอย่างเงี้ย คือทุกคนน่ะเห็นมอนหมดเลยนะว่าควรตีตัวไหนเงี้ยคือผมพูดตรงนะตอนนี้คือเกมผมมันก็ฟาร์มง่ายขึ้นเยอะนะแต่ผมไม่รู้ว่าคนดูมันยากตรงไหนมันตายกันบ่อยหรือไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะครับเกมอ่ะเราก็เล่นผมไม่อยากให้มันง่ายเกินไปถ้าง่ายเกินไปตีตัวเดียวตายก็โอ้โหไม่ต้องเล่นแล้วครับงั้นมันก็หมดความสนุกไปนะประมาณนั้นเลยโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไป Starter Island ก่อนตอนนี้เตอร์อยู่ไหนน่ะน้องชาย ฮะ เตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มา Starter Island เลยนะครับโอเคผมชอบเรือกล้วยจริงๆนะคนดูดูดิเอฟเฟกต์โมเดลอย่างเท่อะ คนดูอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับกี่ Robux วะเนี่ยขอดูแป๊บหนึ่งนะกี่ Robux วะ ประมาณกี่ Robux เนี่ย ประมาณ500 Robux นะคนดู โอเค นี่ เจอผู้คนมากมายครับผมก่อนแรก มีใคร trade ไหมอุ้ยอุ้ย อุ้ย ผมใจดีครับผมใจดี เอาไปให้น้องๆเลย100 gem 100 ruby เอาไปซะไอ้น้องอุ้ย นี่ใครเนี่ยฮัลโหลสวัสดี สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ คุณอยากได้เกียร์3หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดใครอยากผมแจกเกียร์3นะคอมเมนต์กันมาด้วย <laughs> เพื่อไปเจอใครนะครับผมที่เล่นเกมผมจริงๆพี่ขอดาบอะไรอ่ะ โอ้โหขอดาบกันเฉยเลย นี่ถ้าเกิดทุกคนนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้านของฮาคิราชันเนี่ย เอฟเฟกต์มันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะเห็นไหมคนดูมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเตอร์มีฮาคิราชันไหม
ไม่มีไม่มี
เตอร์มีปะไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวเตอร์ลองใช้ดูซิลองใช้ดูซิ
ใช่
เตอร์มี3ดาบด้วยเหรอยูรุอุ้ยมีด้วยโอเค ใน
มีพี่มี
เตอร์ลองใช้ดูซิถ้าเกิดว่าไม่มีฮาคิไม่ได้ใส่ฮาคิเกาะด้วยนะแล้วลองกดดู skill แรกอะ แค่นี้เลย เดี๋ยวคนดูจะเห็นความแตกต่างครับ ว่าอันนี้ของผมมีฮาคิราชันนะเตอร์ลองใช้ซิ skill Z อันเดียว เห็นไหม เอฟเฟกต์มันก็คล้ายๆกันแหละครับแต่มันจะไม่มี คล้ายๆฟ้าไฟฟ้าปะสีแดงๆอะสายฟ้าครับคนดู
สายฟ้าสี
ใช่มันจะไม่มีนะประมาณนี้เลย คนดูไหนเขาบอกว่าอะไรวะ พี่อ้นขอดาบได้ไหม มาดาบอะไรวะ เดี๋ยวให้แล้วกันนะ ดาบเกลือนะครับผม มาขึ้นมา trade กันมองหน้ากันอย่างนี้ มาไหนดาบอะไรไม่ให้นะ Starlight Starlight นี่ของแพงของดีนะครับคนดู เอาดาบ อันนี้ไปแล้วกันดาบใหม่เอ้ามีแล้วเหรอ อยากได้ดาบอะไรวะดาบนี่เหรอ มันก็มีหมดแล้วนี่หว่า น้องมีหมดแล้วนะอุ้ยอันนี้ให้ไม่ได้ <laughs> อันนี้อ่ะ ให้ไม่ได้เหมือนกัน อุ้ย คิดมาก เดี๋ยว <laughs> จะเอาไหมเนี่ย เอาไหมน้องฮะเฮ้ยเอาเลยว่ะไม่ให้อ่ะดาบรักของฉันไอ้เหี้ย ดาบนี้ผมชอบนะเว้ย <laughs> ไม่เอาไม่เอา ถึงผมเสกได้นะแต่แบบผมก็ไม่ค่อยชอบเสกบ่อยๆอ่ะ ดาบนี้ผมชอบมากครับไม่ให้หรอกไอ้น้องโอเคผมว่าคลิปในวันนี้เราก็มาเจอผู้คนนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็มาสอนเกียร์3เนาะคนดูอยากผมทำคลิปไลน์นะครับฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมและเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันผิดตรงไหนขอโทษด้วยละกันนะจ๊ะ โอเค อุ้ยไอ้นั่นมันออกเรือไปไหนวะน่ะเตอร์ ไอ้นั่นออกไปไหนวะ เรือผีเหรอเดี๋ยวไปหามันดิ
ไม่มีใครเนี่ยไม่เห็นมี
เกียนมันไปเกียนมันเดี๋ยวพี่ไปหามันเลย ไม่ทันว่ะเฮ้ยมันเร็วจังอ่ะ เร็วอย่างนี้เหรอเร็วอย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ครับคนดู ต้องโดนอย่างนี้ ต้องโดนอย่างนี้นี่เร็วขนาดไหนสู้กับแสงผมไม่ได้หรอกเฮ้ยเฮ้ยรอก่อน เห็นชัดไหม โอ้โหลูฟี่ไม่เห็นฉันว่ะลูฟี่หนีฉันโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับคนดู see you.